สวัสดีครับ อันนี้ครูก็จะมาเฉลยข้อสอบประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ หรือข้อสอบ TME ครับของชั้นม สอง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ข้อ สอง ครับข้อ สาม ว่า ถ้าแสดงทศนิยมซ้ำ หนึ่งจุดสามเจ็ด ซ้ำเนี่ยนะครับ ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำ จะได้ m ส่วน n จงหาว่า m บวก n มีค่าเท่ากับเท่าใด นะครับ เรามาดูว่าความรู้ที่เราจะใช้ตัวนี้ก็คือในเรื่องของทศนิยมซ้ำอย่างเดียวเลย นะ เขาบอกว่า หนึ่งจุดสามเจ็ด ซ้ำนี่นะครับ เป็นทศนิยมซ้ำ เพราะฉะนั้น ถ้าต้องการทำให้เป็นเศษส่วนนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ โดยที่ กำหนดให้ x นะครับ แทน ทศนิยมซ้ำนี้เลย x เท่ากับ หนึ่งจุดสามเจ็ด ซ้ำ กำหนดให้ x เท่ากับ หนึ่งจุดสามเจ็ด ซ้ำ ให้เป็นสมการแรก เราสังเกตดูว่า เนี่ย เจ็ด นะครับ เจ็ด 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 ซ้ำกันไปเรื่อยๆนี่ครับ ในกลุ่มนี้นะครับ ซ้ำกันไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด เพราะนั้น ในรูปเนี้ยถ้าเราต้องการทำให้เป็นจำนวนเต็มเนี่ยครับเราจะต้องกำจัดกลุ่มนี้ออกให้หมดให้ได้ซะก่อน เพราะนั้น วิธีการก็คือ อันดับแรกเราจะต้องนำนำสิบ เข้ามาคูณครับนำสิบเข้ามาคูณ ในสมการที่หนึ่งเนี่ย ทั้งสองข้างของสมการ สิ่งที่เราได้เมื่อคูณแล้วก็จะได้ สิบ เอ็กซ์ เท่ากับ สิบสามจุด เจ็ด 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 ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะนั้นเราเห็นแล้วว่า ตัวเลขหลังจุดทศนิยมนี้ของเราเนี่ยคือ ตัวเลขเจ็ดซ้ำกันไปเรื่อยๆ นะครับ เราให้ตัวนี้เป็นสมการที่สองครับนี่คือกลุ่มที่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะมองเห็นแล้วว่า เออการที่จะทำให้ ตัวที่มันซ้ำกันนี่หายไปเราต้องสร้างสมการขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้น ครูก็เลยจะนำหนึ่งร้อยเนี่ย ไปคูณกับสมการที่หนึ่ง ครับคูณทั้งสองข้างของสมการเลยสิ่งที่เราได้ก็คือ หนึ่งร้อยคูณ x ก็ได้ หนึ่งร้อย x เท่ากับ หนึ่งร้อยไปคูณ หนึ่งจุดสามเจ็ด ซ้ำเนี่ยครับก็จะได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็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 ด ไปเรื่อยๆ ครับ เนี่ยให้เป็นสมการที่สามเพราะฉะนั้น เราจะสังเกตเห็นว่าจากสมการที่สองกับสมการที่สามเนี่ย ตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมของเราคือเลขเจ็ดที่ซ้ำกันไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด สมการที่สามก็เหมือนกัน คือเลขเจ็ดที่ซ้ำกันไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเพราะนั้น เรามองเห็นแล้วว่าเราจะสามารถกำจัด เลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมได้ครับโดยนำสมการที่สาม ครับลบ ด้วยสมการที่สองนะครับ ซึ่งถ้าจับมาลบกันก็จะเป็น หนึ่งร้อย x เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเจ็ด เนี่ย ลบด้วย สิบ x เท่ากับ สิบสามจุดเจ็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 ด ซ้ำเนี่ย ถ้าลบกันแล้วเนี่ย เลขที่ซ้ำกันหลังจุดทศนิยมนะครับ ทั้งสองสมการก็จะหายไป สิ่งที่เราเหลืออยู่ก็คือ เก้าสิบ x เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เพราะนั้นเราก็ได้เลยว่า เก้าสิบ x เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ x เดียวก็เลยเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หารด้วย เก้าสิบ นะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ใช่คำตอบที่โจทย์ข้อนี้ต้องการนะครับ เพราะโจทย์เขาต้องการเป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับ เพราะนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ส่วนด้วย เก้าสิบ ลงท้ายด้วยเลขคู่ ตัวที่ทอนได้ลงตัวแน่ๆคือเลขสอง เอาสองทอน สองทอน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ได้ หกสิบสอง สองทอน เก้าสิบ ได้ สี่สิบห้า หกสิบสอง กับ สี่สิบห้า ไม่มีอะไรที่ทอนลงได้อีกแล้วครับ เพราะฉะนั้น m ส่วน n ของเราครับก็เลยเท่ากับ หกสิบสอง ส่วน สี่สิบห้า แต่โจทย์เขาถามว่า m บวก n เท่ากับเท่าไหร่ นั้นตอบได้เลยว่า m บวก n เท่ากับ หกสิบสอง บวก สี่สิบห้า เพราะนั้นโจทย์ข้อนี้ตอบ หนึ่งร้อยเจ็ด ครับ